โทรศัพท์มือถือก็เป็นสิ่งที่อยู่ติดตัวตลอดเวลานะครับ แต่บางครั้งบางคราวก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปลืมไว้ที่ไหน อาจจะต้องมาชวนคุยกัน ถามคุณตอบว่าเคยมีประสบการณ์ทำโทรศัพท์หายไหม หรือว่าถูกขโมยโทรศัพท์ไปหรือเปล่าครับ
เอ่อเคยเดเอ่อเคยทำหายครับขโมยเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันหายเพราะโดนขโมยหรือว่าหายเพราะลืมวางที่ไหนฮะ
อ่า ครับ อ่ะแล้วคือกลับมาเจอใหม่ เหมือนเดิม
อ่า ไม่เจอเลยครับหายไปไหนก็ไม่รู้แต่ว่าไม่รู้ว่าต้นเหตุที่หายเนี่ยโดนตั้งใจขโมยหรือเราไปเผลอวางไว้ที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยฮะก็หายไปเลยแต่ดีที่ในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ย
อ๋อหายไปเลย อาจจะไปลืมวางไว้ อ่า ครับ
มันเป็นโทรศัพท์ไม่ได้สมาร์ทโฟนเท่าไหร่มันก็จะไม่มีข้อมูลอะไรมากมายนอกจากเบอร์โทรศัพท์ที่เราต้องไปขอจากเพื่อนๆใหม่เท่านั้นเองฮะ
ครับ อืม ครับ อย่างโทรศัพท์ของผมเองเคยมีประสบการณ์เหมือนกันนะครับ
อ่า
อยู่ที่อพาร์ตเมนต์เนี่ยนะก็คืออยู่กันหลายคนใช่ไหมครับ
อ่า
แล้วก็อยู่กันหลายชั้นคุณผู้ชม แล้ววันดีคืนดีโทรศัพท์เนี่ยหายไป
อ่า
ผมก็งงว่าเพราะว่าวันนั้นเนี่ยผมก็อยู่ใช้ชีวิตอยู่ในนั้นตลอด ก็เลยคิดว่าไปร้านอาหารตามสั่งข้างใต้หรือเปล่า
เออ
หรือว่าไปร้านขายของชำใกล้ๆหรือเปล่า
เออ
แล้วอาจจะไปลืมวางไว้แล้วหายไปหรือเปล่า
ครับ
ผมก็เลยมาเปิดแท็บเล็ตดู เดี๋ยวนี้มันมีระบบที่จะสามารถติดตามได้
ตามหาโทรศัพท์เรา
อ่ามันก็จะบอก จี พี เอส บอกพิกัดเลยอ่ะโทรศัพท์มันก็บอกว่าพิกัดโทรศัพท์เราอ่ะอยู่แถวแถวนั้นเลย
อยู่ไหนใช่ไหม ครับ
ก็เลยคิดว่าอ่าเนี่ยต้องเป็นคนที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์เดียวกันเนี่ยขโมยไปแน่ๆ
แล้วปรากฏว่า
ท้ายที่สุดคือก่อนจะไปแจ้งความเนี่ยไปเปิดตู้เย็นกำลังจะกินน้ำ โทรศัพท์อยู่ในตู้เย็นครับ เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยคือไปเปิดตู้เย็นแล้วก็เอาอาหารกล่องไปเวฟ
เนี่ย เนี่ยคุณ
เออแล้วหลังจากนั้นก็เอาโทรศัพท์ใส่เข้าไปในตู้เย็น
ดีนะ
ปรากฏว่าไปลืมไว้ในนั้นนะครับ
ดีนะที่หิวน้ำก่อน
อ่าดังนั้นก็คือแจ้งความจับตู้เย็นไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เออเนี่ย
<laughs> ข้อหาทำให้ผมลืมไว้ในนั้น
นั้น อันนั้นคือนี่คือข้อโชคดีไปนะแต่บางคนไม่ได้โชคดีอะนะ
ใช่ ถูกต้องคือบางคนเนี่ยไปลืมวางไว้แล้วหายไปเลยหรือบางคนเนี่ยถูกขโมยไป
ครับ ครับ ครับ
แล้วข้อมูลในโทรศัพท์ปัจจุบันนี้คุณผู้ชมครับมีทุกอย่างเลยนะ
ใช่
บางคนเมมไว้ทั้งเรื่องของบัตร เอ ที เอ็ม เลขรหัสต่างๆ
อ่า อ่า
อีเมล password หรือว่าเป็นพวก net bank ต่างๆนะครับอาจจะมีการใช้ข้อมูลต่างๆเหล่านั้น
ครับ
มิจฉาชีพถ้าได้โทรศัพท์ของเราไปแล้ว อาจจะเอาไปก่อเหตุได้เหมือนกันนะครับอาจจะทำให้เราสูญเสียไม่เพียงแต่โทรศัพท์แต่ว่าสูญเสียเงินที่อยู่ในบัญชีได้เหมือนกัน ดังนั้นถ้าเกิดว่าโทรศัพท์ของเราหายควรจะทำอย่างไรดี ไปฟังคำตอบจากที่ปรึกษาด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์กันหน่อยครับ
Step แรกเลยครับ อย่างแรกเราตั้งสติก่อน เราตั้งสติของเราก่อนว่า เอ๊ะ เราลืมโทรศัพท์เราไว้ที่ไหนหรือเปล่า นะครับเราลืมไว้ที่ไหนที่ทำงานที่บ้านในรถ และมีข้อมูลสำคัญข้อมูลส่วนบุคคลอะไรบ้างที่เราเคยใช้งานอยู่ นะครับมีเก็บอะไรในเครื่องบ้างอันนี้เราตั้งสติก่อนนิดนึงนะ แล้วเราลองโทรไปเช็คดูในเคสที่มีคนรับและเขายอมคืน ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับแต่ว่าเวลานัดรับเนี่ยเราต้องนัดรับที่ที่มีคนเยอะๆนะอย่างนัดรับในห้างอย่าไปนัดรับที่เปี่ยวเพราะบางทีคุณอาจจะโดนแบล็กเมลได้ อันนี้สำคัญนะครับแต่ในเคสหลายเคสที่เจอส่วนใหญ่จะไม่รับ จะไม่รับสายจะเอาไปเลยเนี่ย อ่ะเราเจอคนแบบนี้เราทำไงนะครับเราสามารถ login เข้าตัวเว็บได้นะครับอย่างเว็บของทาง iCloud เองคือเขาก็มีบริการให้นะครับเราก็สามารถเข้าไปค้นหาโทรศัพท์ได้นะครับว่าโทรศัพท์เราอยู่ไหนหรือสั่งระงับการใช้งานล็อกเครื่องเลย มันมันจะมีโหมดหนึ่งที่เรียกว่าเป็น lost mode อ่าสำหรับมือถือหายเลย ล็อกการใช้งานไม่สามารถ access เข้าเครื่องได้และให้ขึ้น pop up เป็นเบอร์โทรเรา หรือจะเป็นเบอร์โทรญาติเราก็ได้ให้โทรติดต่อกลับมา เพราะนั้นเขาไม่สามารถ login หรือเข้าไปในเครื่องได้เลย นะครับแล้วก็ในเคสที่ร้ายแรงสุดๆเรามีข้อมูลสำคัญในเครื่องเราอาจจะต้องตัดสินใจลบข้อมูลทั้งหมดได้โดยผ่าน iCloud ได้นะครับในเคสที่เป็นพวกมือถือ iPhone ต่างๆอ่าอย่างพวกโทรศัพท์ที่เป็น Android เองก็ตามเนี่ย เคสพวกนี้ก็เหมือนกันเราสามารถเข้าผ่านช่องทางเว็บแล้วก็เพื่อไปขอลบข้อมูลให้นะครับอันนี้ทำได้ทุกวันในมือถือของเราอ่ะคือเราไม่ได้ไปแค่มือถือละ เราเป็นหลายอย่างเราเป็นทั้งตัวตนเราเป็นทั้ง เราสามารถเข้าถึงโซเชียลเน็ตเวิร์ก นะครับเราสามารถเข้าถึง e-banking ต่างๆได้ถ้าเกิดเราทำโทรศัพท์หายเนี่ยแล้วเราไม่ได้ล็อก ในการที่เราไม่ได้ล็อกเครื่องเนี่ยหมายความว่าใครก็ตามที่เก็บเครื่องของเราไปได้หรือแค่หยิบไปเขาสามารถจะเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลเราได้ทันทีนะครับเขาสามารถจะเป็นตัวตนของเราได้สามารถใช้งานทุกอย่างแทนเราได้นะครับหลายเคสครับที่ติดต่อเพื่อนใน Facebook และขอยืมเงินเพื่อนติดต่อครอบครัวหรือญาติพี่น้องนะครับในเคสพวกนี้เกิดขึ้นได้เสมอนะครับ ทุกวันนี้ต่อให้เราล็อกโทรศัพท์ไว้ ก็ยังมีวิธีการขโมยข้อมูลแบบอื่นๆอีกไม่ว่าจะส่งเป็นลิงก์ให้โหวตเราเผลอเข้าไปโหวตไป login ใช้ username password เข้าไป นะครับหมายความว่าเราเอา username password เราเนี่ย ให้กับแฮกเกอร์หรือคนที่เขาไม่หวังดีไปแล้ว นะครับเขาสามารถที่จะปลอมเป็นตัวตนเราได้ทันที หรือ เราเผลอไปโหลดแอปพลิเคชันบางอย่าง ที่อยู่ที่อยู่นอกเหนือตัว App Store หรือแอปบางตัวที่มันมีการตรวจสอบแล้วมันไม่พบอย่างเงี้ยมันจะมีฝังสคริปต์มาแวร์บางอย่างที่ดักขโมยข้อมูลแล้วออกไปได้เสมอ นะครับอันนี้ก็คือเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับ
ต้องบอกเลยนะครับว่ามิจฉาชีพเองเนี่ยก็หาหนทางทุกอย่างเลยครับเพื่อที่จะเอาเปรียบแล้วก็ทำไม่ดีกับความเป็นส่วนตัวของเราครับดังนั้นสิ่งที่จะสามารถทำได้อย่างแรกเลยครับก็คือการป้องกันข้อมูลของตัวท่านเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตั้งรหัสนะฮะบางคนเนี่ยต้องบอกเลยว่าเพราะว่าขี้เกียจเพราะว่าขี้เกียจจำก็เลยไม่ได้ใช้ฟังก์ชันในการตั้งรหัสโทรศัพท์มือถือแต่นั่นเนี่ยเป็นวิธีง่ายๆที่สามารถป้องกันการโจรกรรมข้อมูลส่วนตัวในโทรศัพท์มือถือได้เป็นอย่างแรกนะครับรวมถึงนอกเหนือจากการตั้งรหัสแล้วครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวนี้เขาก็มีแพลตฟอร์มและแอปพลิเคชันต่างๆนะครับที่ทำให้เรานั้นติดตามโทรศัพท์ของเราได้ในกรณีที่ถูกขโมยหรือว่าถ้าไปอยู่ที่ไหนแล้วโทรศัพท์หล่นที่ไหนก็สามารถใช้แพลตฟอร์มเหล่านี้ในการตามหาโทรศัพท์ได้จะเป็นอะไรบ้างนั้นไปฟังต่อเลยครับ
เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันกันนะครับ ในเคสที่ว่าโทรศัพท์มือถือของเราหาย แล้วเราจะมีการทำยังไงนะครับ step แรกนะครับ เราเข้าไปที่เว็บไซต์ตัวนี้ก่อนนะครับ Find My Device นะครับ อพอเราเข้าไปนะครับ เราก็จะเห็น status ของมือถือของเราอยู่ณตอนนี้นะครับ เพราะนั้นมือถือของเราต้องเปิด location เอาไว้นะครับ มันถึงจะรู้นะครับถ้าเราเช็คดูแล้ว เอ๊ะ สถานที่อยู่มือถือของเรา มันเป็นสถานที่เราคุ้นเคยอย่างเช่นที่ทำงานที่บ้าน แต่เราหาไม่เจอเนี่ย เราสามารถที่จะกดให้มันมีเสียงได้นะครับ ให้มันส่งเสียงร้องนิดนึง อ่า คือต่อให้เราปิดเสียงอยู่ก็ตามเนี่ยนะครับ มือถือของเรามันก็จะดังขึ้นนะครับ อันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ อ่า อีกเคสหนึ่งนะครับ ในเคสที่ว่าเรามีการติดต่อไป แล้วมือถือของเราไปอยู่ในมือบุคคลอื่นแล้ว แล้วเราไม่มั่นใจนะครับ เราสามารถจะมาเลือก Option Secure Device ตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดเป็นตระกูล iPhone ก็คือเลือกเป็น Lost Mode นะครับ ก็คือเหมือนกัน พอเราคลิกปุ๊บ อ่า มันก็จะมีให้เราใส่ message โปรดติดต่อกลับฉันด้วยนะครับ แล้วเราก็ใส่เบอร์โทร เราอาจจะใส่เป็นเบอร์ของญาติพี่น้องเรานะครับ พอใส่ปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้น อ่าแล้วบนหน้าจอก็จะแสดงแสดงเบอร์โทรที่เราใส่ใส่ไป แล้วเขาจะไม่สามารถที่จะ login เข้าใช้งานเครื่องนั้นได้อีกนะครับ เขาจะจะแค่สามารถโทรกลับมาเบอร์ที่เราแจ้งเอาไว้ได้เท่านั้นนะครับ อันนี้ในเคสที่สองนะครับ ส่วนในเคสที่สามนะครับ คือเคสที่ติดต่อไปแล้วเขาไม่ยอมคืนแน่ๆ แล้วเราเริ่มจับ sense ได้แล้ว หรือว่าเรามีข้อมูลสำคัญอยู่บนเครื่อง สิ่งที่เราควรทำคือลบข้อมูลบนมือถือนั้นทันทีนะครับ เราสามารถที่มาเลือกตรงนี้ได้นะครับ พอคลิกไปปุ๊บ มือถือของเราเนี่ยก็จะถูกลบข้อมูลไปเลย คือต่อให้มือถือนั้นปิดเครื่องอยู่ก็ตาม เปิดเครื่องมาครั้งแรกนะครับ เมื่อมีการเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตปุ๊บ มันก็จะสั่ง trigger ไปลบทันทีเลยนะครับ
ดูแล้วเป็นวิธีที่ไม่ยากเลยนะครับ จะไม่ยากก็ต่อเมื่อคุณผู้ชมต้องไม่ลืมรหัสด้วยนะครับ หลายคนมีปัญหานี้จริงๆนะครับ เพราะว่าเป็นรหัสที่ไม่ค่อยจะได้ใช้บ่อยๆ วันหนึ่งถ้าเกิดว่าโทรศัพท์หายไปแล้วอย่าลืมนะครับว่าเราต้องใช้คอมพิวเตอร์หรือว่าใช้แท็บเล็ตอีกเครื่องหนึ่งเอามา login นะครับเพื่อที่จะตามหาโทรศัพท์ของเราหรือว่าไปล็อกโทรศัพท์ของเราบางคนเนี่ยลืมรหัสตรงนี้แหละครับทำให้ไม่สามารถเข้าระบบเพื่อที่จะไปล็อกโทรศัพท์ของเราได้ ดังนั้นอาจจะต้องจำรหัสในส่วนนี้เพิ่มเติมมากขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมครับวันหนึ่งวันใดในอนาคตโทรศัพท์เดี๋ยวนี้นะครับใช้กันปีสองปีก็ต้องเปลี่ยนเป็นโทรศัพท์เครื่องใหม่วันนี้มีคำแนะนำกันนะครับว่าคุณผู้ชมไปซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่มาแล้วจะมีวิธีในการเตรียมความพร้อมโทรศัพท์ยังไงให้มีความปลอดภัยมากที่สุดจะต้องไปตั้งค่าตรงจุดไหนอย่างไรทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android ครับ
สมมุติว่าถ้าเป็นคนเจนก่อนหน้านี้นะครับที่เขาเพิ่งเปิดใช้งานมือถือขึ้นใหม่หรือว่าใช้พวกสมาร์ทโฟนนะครับสิ่งแรกเลยนะครับ เขาเปิดเครื่องขึ้นมา sync ข้อมูลเนี่ยต้องล็อกเครื่องก่อนทุกครั้งเพราะว่าพอเขา sync ข้อมูลที่เป็นตัวตนของเขาปุ๊บหมายความว่าเขาสามารถใช้งานพวกอีเมลข้อมูลต่างๆที่เป็นตัวตนของเขาเพราะนั้น step แรกสำคัญคือ ล็อกเครื่องก่อนนะครับก่อนที่จะใช้งานอย่างอื่นนะครับต้องตั้งรหัสผ่านให้มีความปลอดภัยและที่สำคัญ อย่าตั้งรหัสผ่านที่ง่ายเกินไปนะครับที่ที่เราเจอบ่อยมากคือพวกวันเดือนปีเกิดสมมุติในเคสที่เรามือถือหายพร้อมกับกระเป๋าตังค์รหัสแรกๆที่เราโดนทดสอบในการเข้าถึงเครื่องก็คือวันเดือนปีเกิดนะครับรหัสพื้นฐานพวกนี้ครับห้ามนำมาตั้งเด็ดขาดในการเป็นพินเข้าเข้าเครื่อง นะครับผม หลายๆครั้งที่ผมคุยมาเชื่อว่า เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์จะไม่ติดตั้งแอนตี้ไวรัสบนอุปกรณ์สมาร์ทโฟน นะครับอุปกรณ์มือถือพวกนี้มันมีแอปพลิเคชันนะครับที่เราจะสามารถที่ติดตั้งแอนตี้ไวรัสช่วยตรวจสอบลิงก์ต่างๆที่มีการส่งมา phishing หรือว่าแอปพลิเคชันที่เราไปดาวน์โหลดมาใช้งานนะครับตรงนี้ก็จะช่วย คัดกรองได้ส่วนหนึ่งครับ สิ่งสำคัญที่เราต้องทำก่อนที่โทรศัพท์จะหายก็คือ หนึ่ง เราต้องทำการ backup ข้อมูลของเรา นะครับ backup ข้อมูลของเราบน cloud ก็ได้หรือจะจะ backup เก็บไว้ในเครื่องคอมหรืออะไรก็ตามนะครับเราสามารถที่จะ backup ได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องควรต้องเตรียมตัวก่อนที่มือถือของเราจะหายนะครับ
ก็เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะใช้งานโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ด้วยนะครับ ก็ไม่ยากเลยครับคุณผู้ชม ค่อยๆศึกษากันไป ก็จะทำให้เรามีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่ากันตามตรงสถิติเรื่องของการได้คืนโทรศัพท์เนี่ยค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะครับ มีข้อมูลจากทางจสร้อยซึ่งเป็นสถานีวิทยุที่ช่วยเรื่องของการอำนวยความสะดวกการจราจรก็มีคนแจ้งเข้าไปนะครับ อย่างเดือนเดือนหนึ่งเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคนแจ้งเข้าไปว่าโทรศัพท์หาย ห หนึ่งร้อยสิบแปด เครื่อง คุณผู้ชมมีคนที่ได้คืน สิบเก้า เครื่องเท่านั้นเองนะครับ อีกเป็นร้อยเครื่องเนี่ยไม่ได้คืนเลย
เออ
ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราจะทำให้โทรศัพท์ของเรามีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น หรือว่าอย่างน้อยๆ ถ้าเกิดว่ามันจะหายไปแล้วนะ
ครับ
เราสามารถที่จะล็อกโทรศัพท์ไม่ให้มิจฉาชีพเขาไปใช้งานต่อ หรืออย่างน้อยๆ ไปปลดล็อกพวกรหัสอะไรต่างๆของเราออกมาให้เขาไม่สามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้
อืม ไม่ได้
อันเนี้ยมันจะช่วยให้ชีวิตของเราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นได้เหมือนกันนะครับ
ครับ ดังนั้นใครที่ไม่เคยตั้ง password หรืออะไรเลยคุณผู้ชมอาจจะต้องมามามาใช้ให้เป็นแล้วนะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของการทำโทรศัพท์หายเท่านั้น
อืม ครับ ครับ
แต่มันจะเป็นการทำข้อมูลส่วนตัวของเราเนี่ยหายไปด้วยนะครับแล้วมันก็มีการปลอมแปลงเดี๋ยวนี้ในทางสำนักงานกสทชเองเนี่ยถ้าเกิดจะลงทะเบียนโทรศัพท์เขาก็มีแอปพลิเคชันและแพลตฟอร์มนะ
ใช่ ครับ ครับ
คือปกติเมื่อก่อนเราซื้อซิมโทรศัพท์มือถือเนี่ยเราซื้อมาใช้ได้เลยแต่นี้ต้องยืนยันตัวตนด้วยนะต้องถ่ายภาพนะครับแล้วก็ถ่ายบัตรประชาชน
ครับ อืม ครับ
นะฮะเราก็ถึงจะส่งไปเราก็จะมีการเช็คอีกว่าโทรศัพท์ของเรานั้นเนี่ยถูกเอาไปสวมรอยกับที่ไหนบ้างหรือเปล่า
ครับ
ทำได้เหมือนกันไปติดต่อได้ที่ผู้ให้บริการเครือข่ายของท่านได้เลยฮะ
ครับ โทรศัพท์ก็เหมือนดาบสองคมได้เหมือนกันนะ
อืมอืม
ถ้าเกิดว่าเราใช้ในทางที่เป็นประโยชน์เนี่ยก็มีประโยชน์
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าไปตกอยู่ในมือของคนอื่น มันจะกลายเป็นโทษกับตัวเราได้เหมือนกันนะครับ
ครับ